มีกระแสข่าวออกมาว่าพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผิดฝาผิดฝั่งไปจากสิ่งที่เคยเสนอมาก่อนหน้านี้
พัชรวาท มาไทยมาไทยจะควบมาไทยตอนนี้
นั่นคือควบมหาดไทยครับแต่ล่าสุดเราตรวจสอบออกมาว่ามันจะเป็นเช่นนี้แหละ
ครับ โอ้รองนายกควบทรัพยากรนะกระทรวงเกษตรผู้กองมาแรงที่สุดแต่กระทรวงเกษตรเนี่ยมีคนจองเยอะนะ
นี่ มีคนจองเยอะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ที่นี่ผู้กองจะไปอยู่โน่นครับ
แรงงานครับ
กระทรวงแรงงานครับ
อ่าแต่ถ้าถามผู้กองผู้กองเขาหวังตรงนี้มาก
นี่นี่ หวังตรงนี้มาก
ส่วนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนี่คนที่มาบอกว่าสี่สิบเสียงของพลังประชารัฐจะยกมือโหวตนายกแน่นอน
อ่า
ไผ่ลิกวันนี้มารายการคมชัดลึกมาเจอผมหน้าสตูผมแสดงความยินดีไปแล้ว
เขาว่าไง
ไม่พูดอะไรยิ้มยิ้ม
<laughs>
บอกยังรออีกพี่
เออ
วันนี้มานะแต่ปัญหาคือโควต้าของพลังประชารัฐเนี่ย ต้องมีอีกหนึ่งเก้าอี้นะ
อ่า
แต่มีคนจะแยะจะแบบจะแชร์กันอะมีตัวเต็งอะสามคนจะทำยังไงล่ะ
โอ้
เลขาธิการพรรค
นี่อดีตเลขาธิการพรรครอบนี้คว้ามาหกหก
อดีตเลขาธิการพรรค
ยกจังหวัดแลนสไลด์
ครับ โอ้
นี่ตรีนุช
จากสระแก้ว
สาแก้วก็ยกมายกแผง
อาจารย์แหม่ม
อาจารย์แหม่มเป็นเหรัญยิก
สามท่านนี้ลุ้นแค่เก้าอี้เดียวโอ้เหนื่อยมากนะ
โอ้โห เอาแล้วพรรคอื่นล่ะ
พรรคอื่น
พรรคลุงตู่เฮ้ยไม่ใช่ที่ลุงตู่ไม่อยู่แล้วรวมไทยสร้างชาติ
พรรครวมรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติได้ลุ้น
เขาบอก
ดี เอส
เขาบอกว่า
ได้ข่าวว่าเพื่อนพี่โอจะมานั่งเหรอ
ลือกันสนั่นลั่นทุ่งข่าวข่าวสะพัดเลยครับ บอกว่าพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร
กรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยจะมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรี ดี อี เอส
ก็เป็นข่าวมาระยะหนึ่งนะ
เออเออเออ
เป็นไม่ได้สูงมากเป็นไม่ได้สูงมาก
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าตรงนั้นไม่สำคัญเท่ากระทรวงพลังงานและ รัฐมนตรีมหาดไทยรวมถึงรัฐมนตรี ช่วย
รวมไทยสร้างชาติเขาก็เสนอ
อืม
กระทรวงพลังงานเหมือนกันเพราะกระทรวงพลังงาน ชนกันสองสองสองพรรค
โอ้โหปั่นป่วน
กระทรวงคมนาคมชนกันสองพรรค
อืม
กระทรวงเกษตรชนกันสองพรรค
สาม
สามพรรค
สามพรรค
กระทรวงพาณิชย์ไม่มีใครชน
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ชนกันสามพรรค
ชนกันสามพรรคเหมือนกัน
สามพรรค
ตอนนี้เขาบอกว่าราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยอาจจะไปที่นั่นก็ได้นะ
อ๋อเพราะถ้าถ้าบิ๊ก
ถ้าพลาดจากกระทรวงทรัพย์มาเนี่ยไปโน่นเลยนะ
ถ้าบิ๊กป๊อตไปกระทรวงทรัพย์ คุณท็อปวราวุธน่าจะไป ท่องเที่ยวไหม
ท่องเที่ยวท่องท่องเที่ยวและกีฬาเลยเห็นว่าอย่างนั้นนะ
สาธารณสุขใครเนี่ยสาธารณสุข
ยังไม่รู้ครับ
คำถามแล้วสองสอล่ะไปไว้ตรงไหนเพราะยุติธรรมเนี่ยน่าจะตอนนี้มา
เออคุณทวี
ทวีมาแรงใช่ไหม
เห็นว่างั้นนะ
อ้าว
พันตำรวจเอก
ทวีสอดส่อง
ทวีสอดส่อง โอ้ยังไม่รู้ไม่มีใครเอากระทรวงอุตสาหกรรม ไม่มีใครเอากระทรวงอุดมศึกษา
ครับ
ไม่มีใครสนใจกระทรวงวัฒนธรรม ไม่มีใครสนใจกระทรวงพัฒนาสังคมบ้างเลยหรือ
เออ
ตอนนี้โผครม.ในส่วนของพรรค เพื่อไทย
เออนี่
สงวนไว้หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มหาดไทยนะ
เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
พลังงาน
พลังงานคมนาคม
นี่หลักๆเลยนะ
อ่า
ที่แบบเป็นเป็นหัวใจเกรดเกรดเอเลยนะ
เป็นหัวใจเลยครับ เกรดเอเลยครับ
รัฐมนตรีครั้งนี้ก็คือโควต้าของนายก
ใช่
อืม
คมนาคมน่ะนับตั้งแต่เพื่อไทยทำมาจนปัจจุบันน่ะที่เป็นแกนนำไม่เคยให้ใครเลยครับ
แน่นอนครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจองคมนาคมใช่ไหมแต่
อ่า
พอหารือกับพรรคภูมิใจไทย
เขาขอ
สารตั้งต้นสองหนึ่งสองเนี่ยเขาขออะไร
ขอสี่กระทรวง
สี่กระทรวงหลัก
สี่รัฐมนตรีช่วย
โอ้โห
ขอกระทรวงคมนาคมขอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นี่ว่าการนะ
ขอกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ขอกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ไปชนอะไรบ้างครับกับพรรคอื่นกระทรวงคมนาคมเมื่อกี้เราบอกแล้วชนกับใครครับชนกับเพื่อไทย
ชน เห็นไหมล่ะ
ชนกันสนั่นแน่นอน
ยากเลยทีเนี้ย
อ่ะกระทรวงเกษตรชนกับใครบ้างครับ
โอ้โหเขาจองกันเยอะ
ชนกับพลังประชารัฐ
เห็นไหมล่ะ
นี่ไง
เหนื่อยแล้วทีเนี้ย
นี่ไง
อ่ะ
นี่นะ
กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์ค่อนข้างตอนนี้ภูมิใจไทยกระทรวงพาณิชย์ค่อนข้างฉลุย
คือกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์เขาทุกคนอยากให้เพราะอะไรรู้ไหม
ค่อนข้างฉลุย ครับ
เป็นเขาเรียกว่า เป็นด่านหน้าของความเดือดร้อนที่จะถูกด่าครับ
ใช่ไหม
ไข่แพงก็ถูกด่า ไข่ขึ้นก็ถูกด่า
<laughs>
<laughs> นี่
ตอนปีหกสอง
ตอนนี้ตอนปีหกสองถามว่าเขาจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมมาไปดูเนี่ยนี่ปีหกสองนะในการเจรจาร่วมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตกลงกันเสร็จเสร็จสับปุ๊บ ตอนหลังมีข่าวมาว่าจะไม่ได้ตามโควต้านั้น วันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงอ่ะมีไว้ให้คนเข้าไปทำงาน ไม่ได้มีไว้ให้แลก
โอ้โห
พรรคภูมิใจไทยต้องได้ดูแลสามกระทรวงเกรดเอ
โอ้โห
ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงของพรรค
คือ
คือ คมนาคม สาธารณสุข ท่องเที่ยวและกีฬาไม่สามารถเปลี่ยนได้
และหลังจากนั้นก็ไม่เปลี่ยนครับ ภูมิใจไทยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สามกระทรวงนี้ยังอยู่ครับ
นี่ผมบันทึกให้
เพียงแต่ครั้งนี้อำนาจต่อรองจะเหมือนแบบนั้นไหม
แต่รอบนี้โควต้ารัฐมนตรีเป็นแบบนี้หนึ่งนายกเศรษฐา
ของเพื่อไทยนะฮะ
นี่ หมอชลน่านจะควบสองเป็นรองนายกกับรัฐมนตรีศึกษา
รองหมอชลน่านรองนายกควบศึกษารัฐมนตรีมหาดไทย
นี่พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย
กุนซือของเพื่อไทยนะมหาดไทย
รัฐมนตรีคมนาคม
เลขาพรรคเพื่อไทย
รัฐมนตรีพลังงาน
โอ้นี่คุณจุลพันธ์
ตอนนี้ พี่หนิม
อมรวิวัฒน์
พี่หนิมมาเต็งเลยแม้จะมีคนอื่นคลื่นแทรก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โควต้าพ่อเลยแหละ
อ่า
ใช่ไหม
รัฐมนตรีคลังสงวนไว้สำหรับเพื่อนพี่วี
นายก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนผม กระทรวงต่างประเทศนี่เต็งมาตั้งนานแล้วฮะ
เอ่อเป็นเป็นกระทรวงที่ทุกคนบอกว่าไม่มีใครอยากได้ครับเพราะ
ปานปรีใช่ไหม
ปานปรี
โอ้
นะ
กลาโหมนี่น่าสนใจมาก
นี่ น่าสนใจ
ก่อนหน้านี้พลังประชารัฐเขาขอที่จะส่งอดีตปลัดไปนั่งตรงนี้แต่ตอนนี้ชักไม่แน่แล้วครับ
อืม ตอนนี้ชักไม่แน่
มีเสียงอื่นเข้ามาแทนแล้วครับ
เขาบอกเป็นพลเอกสอ
คนนอกเลย สอ
แต่ผมก็ไปดูพลเอกสอถ้าหากว่าปกติในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องเป็นจอมพลนะ
ใช่ไหม
ถึงจะมาบังคับบัญชานายทหารในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นได้อะ
ครับ
แต่รอบนี้ดูให้ดีนะ เขาบอกว่ามีคนที่เซอร์ไพรส์และไม่ค่อยมีบริบทบทบาทสักเท่าไหร่มากำกับดูแล
สอนำหน้าเหรอ
สอนำหน้า
พลเอกสอโอ้โหหากันเยอะมากนะ
อืม
ไม่ใช่นอนเนนไม่ใช่ปลัดนอนเนนแล้วเหรอ
ตอนนี้
มาแรง
ไม่ใช่นะ